จิตใต้สำนึกของคุณ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อไวรัสได้จริงหรือเปล่า สวัสดีครับผมอาจารย์เอกไกรณพงศ์วิภพบวรวงศ์ วันนี้อาจารย์จะพูดหัวข้อเรื่องจิตใต้สำนึกของคุณป้องกันเชื้อโรคเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียได้หรือเปล่า หลายๆประเด็นนี้หลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินเนาะแต่ถ้าใครเรียนวิชาศาสตร์แห่งการสั่งจิตใต้สำนึก Hypnotherapy แล้วเนี่ยเราจะเข้าใจว่าจิตใต้สำนึกของเรามีพลังมากในการปกป้องคุ้มครองเราในสารพัดเรื่องราวทีเดียวหนึ่งในเรื่องราวสารพัดที่เขาปกป้องให้เราได้ก็คือเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองนะครับเขาสามารถปกป้องคุ้มครองคุณได้ในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บด้วยคุณทราบไหมว่า อาการของโรค145อาการที่ไม่ใช่เชื้อโรคเนี่ยมันเกิดจากสภาวะจิตเนาะซึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกส่วนหนึ่งแหละแต่วันนี้อาจารย์จะพูดถึงว่า โรคที่เกี่ยวกับเชื้อโรคเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียเนี่ยจิตใต้สำนึกเขาช่วยเราได้ไหมนะครับอาจารย์ก็จะแบ่งเป็น2 part ปกป้องกับ part ที่เป็น เรามีเชื้อโรคแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็แยก part กันนะครับอันดับแรกเลยถ้าเราฝึกเรื่องการสั่งจิตใต้สำนึกให้ทรงพลังมีอำนาจจิตเนาะ เราสามารถหรือเรามีสคริปต์พิเศษนะครับใครที่เรียนก็จะเข้าใจว่ามันจะมีสคริปต์หรือมีคำสั่งพิเศษชุดคำสั่งพิเศษที่สั่งให้จิตใต้สำนึกเข้าไปทำงานกับต่อมไร้ท่อในร่างกายของเราครับเพราะจิตใต้สำนึกควบคุมสัญชาตญาณการอยู่รอดใช่ไหม เวลาเรามีสคริปต์พิเศษแบบนี้เราจะสั่งให้จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยเข้าไปสู่กระบวนการของ การสั่งจิตที่ไปที่ต่อมไร้ท่อในร่างกายเราเพราะต่อมไร้ท่อในร่างกายเรามีเยอะต่อมไร้ท่อหลักๆก็มีประมาณ8ต่อมที่สำคัญมากเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บเนาะทีนี้ถ้าเราสั่งเป็นเราเรียนแล้วเราสามารถควบคุมดูแลเรื่องโรคภัยไข้เจ็บได้อาจารย์ใช้คำว่าควบคุมดูแลได้เพราะว่ามันยังไม่มีเชื้อโรคอะไรเข้ามาเนาะเป็นการแบบว่าสร้างภูมิคุ้มกันน่ะเนาะเราสามารถให้สั่งจิตใต้สำนึกเข้าไปสู่ การสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายได้โดยที่ไปสั่งที่ต่อมไร้ท่อที่เหมาะสมกับการคุ้มกันหรือปกป้องคุ้มครองเกี่ยวกับภูมิต่างๆได้ อันเนี้ยมันจะมีสคริปต์พิเศษถ้าใครเรียนการสั่งจิตใต้สำนึกแบบนี้มันจะมีสคริปต์ที่ advance สำหรับคนที่เป็นนักบำบัดเนาะสามารถสั่งไปกระตุ้นต่อมไร้ท่อเหล่านี้ให้ขึ้นมาทำงานเหมือนกับว่าให้เตรียมซ้อมรบครับเตรียมฝึกกำลังไว้ให้กระตุ้นเม็ดเลือดขาวให้กระตุ้นอะไรหลายๆอย่างนะครับเพื่อเตรียมพร้อมกับการรับศึกเข้าว่าศึกมันจะมาใช่ไหมฝึกทหารเราก่อนคือเม็ดเลือดขาวเราเนี่ยหรือต่อมไร้ท่อเราเนี่ยฝึกแม่ทัพฝึกนายพลเราก่อนที่เตรียม ป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียเข้ามาในร่างกายเราและถ้ามันเข้ามาปุ๊บ ตรงนี้มันจะมีเขาเรียกว่ามีภูมิคุ้มกัน ที่แข็งแรงในการต่อสู้กับพวกเชื้อโรคเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียต่างๆที่มันเข้ามาได้อันนี้คือการสั่งจิตใต้สำนึกอีกแบบหนึ่งคือการสั่งเพื่อป้องกัน เนาะเชื้อโรคเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียเพราะฉะนั้นการสั่งจิตสามารถสั่งสร้างภูมิคุ้มกันโรคได้นะครับได้ในระดับหนึ่งเลยล่ะสร้างภูมินะป้องกันไม่ใช่ทำอะไรนะป้องกันไว้ก่อนนะครับอันนี้ได้แน่นอน อันที่สองอีก part หนึ่งที่อาจารย์บอก ในกรณีที่คุณมีเชื้อโรคเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียอยู่ในร่างกายแล้วเนี่ย นะสั่งได้ไหมอาจารย์สั่งให้เขาจัดการให้หมดเลยได้ไหมอาจารย์ก็จะบอกว่า วิชาศาสตร์แห่งการสั่งจิตใต้สำนึก นะครับเป็นเรื่องของการดูแล ฟื้นฟูบำบัดเนาะไม่เกี่ยวกับเชื้อโรคเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียเป็นเรื่องของสภาวะจิตสภาวะอารมณ์สภาวะและการอยู่รอดของร่างกายเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับเชื้อโรคเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียใดๆทั้งสิ้นถ้ามีอาการที่เกี่ยวกับเชื้อโรคเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียต่างๆแล้วมันอยู่ในร่างกายและส่งผลแล้วเนี่ย คุณก็ต้องไปหา คุณหมอหรือแพทย์นะครับตามกระบวนการดูแลรักษาตามแพทย์แผนปัจจุบันอันนี้ย้ำเลยเนาะถ้าคุณมีอาการของเชื้อโรคเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียแล้วคุณต้องไปหาคุณหมอหรือนายแพทย์หรือแพทย์แผนปัจจุบันให้ทำการดูแลรักษาอย่างถูกต้องตามกระบวนการนะครับ ส่วนเสริมเราทำได้ก็คือ เราก็ไปหาคุณหมอตามปกติแต่เราก็สามารถสั่งจิตตนเองโปรแกรมจิตใต้สำนึกเพื่อ ฟื้นฟูร่างกายได้เพื่อฟื้นฟูเซลล์ได้ครับเพื่อฟื้นฟู อวัยวะได้แล้วก็ให้กระตุ้นต่อมไร้ท่อให้ขยับช่วยกันทำงานเสริมกับคุณหมอได้ซึ่งมันถูกพิสูจน์แล้วว่า คนที่สามารถสั่งจิตโปรแกรมจิตเองเป็นแบบนี้หรือไปรับคำสั่งจิตจากนักบำบัดเนี่ย การฟื้นตัว นะครับการหายจากโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวกับเชื้อโรคเนี่ยสามารถทำให้มันฟื้นตัวได้เร็วขึ้นหายเร็วขึ้นสุขภาพดีเพิ่มขึ้นแต่อาจารย์ไม่ได้บอกว่า 100% นะอาจารย์บอกไม่ได้ 100% นะเพราะว่าอยู่ที่คุณหมอดูแลเนาะเรามีหน้าที่กองหนุนแล้วกันตอนนี้เรากลายเป็นกองหนุนเมื่อกี้เป็นกองหน้าป้องกันแต่ part นี้เป็นกองหนุนคือช่วยเสริมภูมิเข้าไปช่วยเสริมให้เซลล์มีกำลังขึ้นช่วยให้อวัยวะทำงานได้ดีขึ้นนะครับแต่จะ 100% หรือไม่ 100% นี่ไม่เกี่ยวเนาะคุณต้องอยู่ ด้วยการดูแลของคุณหมอแพทย์แผนปัจจุบันเป็นหลักนะครับถ้ามันมีเชื้อโรคเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียมาเกี่ยวข้องนะครับมันก็เป็น2ส่วนส่วนที่ป้องกันกับส่วนที่เป็นกองหนุนนะเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นก็สรุปว่าการสั่งจิตโปรแกรมจิตใต้สำนึกสามารถสั่งจิตเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันนะครับหรือป้องกัน เชื้อโรคเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียได้ เช่นเดียวกันแต่จะอยู่ได้ประมาณไหน ดีมากดีน้อยหรือปกไม่ได้เลย มันก็อยู่ที่กระบวนการสั่งอยู่ที่สคริปต์อยู่ที่องค์ประกอบหลายๆอย่างเช่นเดียวกันและที่สำคัญที่สุดคือคุณ ต้องเข้าใจว่าจิตใต้สำนึกของคุณก็คือเพื่อนคุณข้างในเขาก็เป็นหมอคุณได้ด้วยเขาก็เป็นคนดูแลร่างกายคุณได้ด้วยเพราะว่าเขาเป็นเรื่องของสัญชาตญาณการอยู่รอดนะครับ วันนี้ ฝึกโปรแกรมสร้างภูมิทุกวันนะครับคุณจะได้มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงร่างกายคุณจะได้แข็งแรงตลอดเวลาไม่ต้องรอให้ป่วยก่อนแล้วไปหาคุณหมอหาแพทย์แล้วค่อยมาโปรแกรมตามหลังอาจารย์ก็แนะนำให้สั่งโปรแกรมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรงด้วยสภาวะจิตที่ทรงพลังและมีอำนาจนี่แหละครับเราก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงได้แล้วก็ดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขด้วยฝากไว้เป็นองค์ความรู้ดีๆให้กับพวกเราทุกคนและเราพบกันกับอาจารย์ในองค์ความรู้ที่ดีเกี่ยวกับจิตใต้สำนึกนะครับพบกันคราวหน้าในช่อง YouTube ของอาจารย์และ Facebook ของอาจารย์แล้วพบกันครับสวัสดีครับ